เตรียมพร้อมไปทำงานภาคเกษตรที่เกาหลีใต้ด้วยวีซ่า E-8 ครับ ซึ่งเป็นวีซ่าระยะสั้นไปง่ายไม่ต้องสอบภาษาครับ ซึ่งระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 มิถุนายน 2566 ที่จะถึงนี้นะครับ ทางกระทรวงแรงงานครับได้มีกำหนดที่จะไปเยือนสาธารณรัฐเกาหลีครับ เพื่อไปทำการลงนามในบันทึกความเข้าใจ ด้านการจัดส่งแรงงานภาคเกษตรตามฤดูกาลครับ ด้วยการทำวีซ่า E-8 ครับ และข้อดีของการทำ MOU นี้นะครับ ก็คือการทำงานระยะสั้นครับ และไม่ต้องทำการทดสอบทักษะทางด้านภาษา ซึ่งก็จะส่งผลให้แรงงานไทยมีโอกาสไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ได้มากขึ้นครับ และลดการลักลอบเข้าไปทำงานที่ผิดกฎหมายนะครับสำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้ที่จะมาสมัครครับ ต้องมีสัญชาติไทยอายุระหว่าง 25 ถึง 45 ปีครับ และขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกร หรือว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับงานทางด้านการเกษตร 1 ปีขึ้นไปครับ ผู้ที่สนใจนะครับ ทางกรมการจัดหางานเนี่ยจะแจ้งรายละเอียดและเงื่อนไขในการรับสมัคร หลังจากที่มีการลงนาม MOU ร่วมกันกับทางเกาหลีใต้แล้วนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็มีการกำหนดวันลงนามชัดเจนแล้วครับ ก็คือวันที่ 26 มิถุนายน 2566 นี้ครับ จึงขอให้ผู้ที่สนใจเนี่ยได้ติดตามข่าวสารจากกรมการจัดหางานได้ที่เว็บไซต์ doe.go.th ครับ หรือจะเป็นสายด่วนของกระทรวงแรงงานโทร 1506 กด 2 ทั้งนี้นะครับ การจัดส่งแรงงานดังกล่าวเนี่ยทางกรมการจัดหางานครับ จะไม่คิดค่าบริการใดๆ นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแรงงานขั้นพื้นฐานครับ